เพราะรถนี่แคมเปญก็สุดยอดเนาะ
ครับสวัสดีครับจากร้าน Varith Audio and Access ครับคันที่เห็นเป็น Benz E-Class นะครับปี
นะครับสุดท้ายจริงๆของสุดท้ายเนี่ยก็คือ รถเต็มเมืองไปหมดเลยพี่กิตทุกวันนี้
2013 นะครับหรือ 14 อยู่ในช่วงปี
นะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปนะ
นี้เป็น NGT
แล้วก็บอกว่าแผ่นดินไหวในกรุงเทพไม่ใช่จะเกิดนะ
4.5 ถึง 4.7 นะครับ โอเค คันนี้ที่เห็น
คุณชายรงเพียงแต่ในอนาคตใช่
ดูออกไหมอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วนะครับ
มันจะ import ไง
จอเดิม
ตอนนี้นะครับใครวิ่ง local road นะ
เอาออกมา แล้ว อันนี้คือจอ Android
ครับใครวิ่ง local road หรือวิ่งเอาดีเนี่ยขาออก
อันนี้อยู่ในหน้า interface เดิมของรถนะครับ
เห็นเลยนะครับ
ผมจะไปในหน้าระบบ Android ขั้นแรกผมจะไปที่
เป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่ง local road นะ คือคลื่น
เลือกไปที่ Audio แล้วมาในโหมด AUX นะครับ
คือคลื่นคลื่นคลื่นอะไรประมาณนั้นนะครับ
เพื่อเป็นการ Input เรื่องเสียง
แล้วก็บอกว่า
อันนี้ผม Input เรื่องเสียงไปละ ผมจะกดลูกศร reverse แช่ หรือจะไปแตะที่หน้าจอก็ได้นะครับ ไปที่หน้าระบบ Android อันนี้ผมเปิด YouTube ค้างไว้ ยกตัวอย่าง
วันนี้ อาจจะได้เห็น
นะพี่โป๊ปอันนี้ผม
น้ำทั้งคู่นะครับ
มาติดฟังก์ชันใช้งานได้ปกตินะครับ
ไม่เอาค่ะ เก่งมากค่ะพี่โป๊ป
นี่ครับ ผมเข้าอยู่กล้องถอยนะครับ
หยอดเหรอ
อ้าวลืมแล้วเหรอพี่โป๊ปเพิ่งถ่ายเมื่อกี้เอง
เป็นลักษณะหมุนตามพวงมาลัยนะครับ
เอาซีเมื่อกี้เนี่ย
guideline
อ๋อก็
ครับ โอเค กด P
ตอนนี้
ปั๊บ
ยกกองแล้ว
ก็ถ่ายไม่ได้โอ้ยพี่โป๊ปอะเป็นคนดีอะ
หรือจะกดลูกศร reverse เป็นการ back กลับของหน้าจอก็ได้นะครับ
เบื่อพี่โป๊ปแล้วจริง
อันนี้ก็อยู่ในหน้าแอปพลิเคชันไปอย่างเร็วๆ Google Map เดี๋ยวจะเบื่อ ครับ ก็การใช้ Google Map อันนี้ใช้เป็นกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ ไปอย่างอื่นต่อคร่าวๆ Play Store ครับ โหลดแอปเอาเอง search ก็ตาม search พิมพ์เข้าไป ยกตัวอย่างทีวี เนี่ยครับ ประมาณนี้ก็ไป search แอปมาดูหนังจากฟรีทีวีเอาก็ได้นะครับ แล้วก็ GPS เป็นการรับสัญญาณตัว antenna ติดไว้มุมซ้าย เพื่อรับสัญญาณดาวเทียม เพื่อให้ Google Map ระหว่างรถวิ่ง ได้วิ่งตามทันนะครับ ถ้าฟิล์มไม่ดีจะถ้าฟิล์มดีเกินไปบางทีทำให้สัญญาณ GPS ช้านะครับ แล้วก็ทำให้รถวิ่งตามไม่ทันนะครับ ในลักษณะ Google Map ก็มี Google ผมไม่ได้ใส่อะไรไว้มากนะครับ ฟังก์ชัน Mirror ก็ Mirror ภาพจากโทรเอาผมไปโดนอะไร เป็นการ Mirror ภาพจากโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ ทั้ง iPhone และ Android กลับไปที่ Home พวกนี้สามารถ control จาก iDrive ได้นะครับ หมุน ไปที่แอป มาหมุน แล้วก็ ในการปรับ SQ ต่างๆนะครับ EQ โอเค แล้วก็มีอะไรบ้างเนาะ Media USB อันนี้ก็เป็นการเสียบ USB เล่นเพลงหนังภาพได้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้เสียบไว้ หมุนจากตัว iDrive Phone ก็เป็นการเชื่อมต่อทั้งการคุย speaker และ music นะครับ บอร์ด ก็โชว์ พวกความเร็วสถานะต่างๆนะครับยกตัวอย่าง เปิดประตู ผมเปิดประตูคนขับ ปิดประตู โอเค ประตูก็ปิด มีอะไรอีกไหม Display ก็คือการพักหน้าจอไปเลยนะครับ แต่คือการกลับมา ไปไหนต่อFM CD เป็นการกลับไปหน้าเดิมของรถนะครับ กลับไปฟัง FM
เพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ กลับมาเรื่องของคอนโดบอกว่าบิ๊กเนมอสังหาเดินหน้าเทกระจาดบ้านคอนโดกว่าแสนยูนิตมูลค่า3แสนล้านสู้โควิดนะครับขายผ่านออนไลน์คิกออฟเมษายนนี้นะครับแล้วก็บอกเมเจอร์หักราคาสูงสุด
ก็เกียร์ถอยอยู่ในหน้าเดิม ทำงานได้ตามปกตินะครับระบบไฟไม่ได้โชว์อะไร
50% นะครับ All Inspire นะครับขนโครงการสุขุมวิทผ่อนเดือนละ 22 บาทนาน
ครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับกับร้าน Varith Audio and Access นะครับ
2 ปีแ สนสิริก็ผ่อนให้
อยู่ถนนนวมินทร์เบอร์ติดต่อ 0823434332 ขอบคุณมากครับ
2 ปีนะครับ บอกว่าธุรกิจอสังหา โดนพิษการระบาดของไวรัสโค